สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาดูเขาไหม เขาให้มาก็มา
เขาผสมมาหรือยังเนี่ย
ยังเดี๋ยวผสมครับเดี๋ยวผสมเลย ได้ ไม่เมื่อกี้มีเรือถังลำเนี่ย
กำลังมาครับเดี๋ยวพอดี
อ๋อเรือมาจะได้ลงกำลังมา แล้วให้อยู่ทำไมไม่รู้ ใช้ไม้ ไม่ใช่ ไม่น้ำมันเมื่อกี้บอกปลัดอำเภอเมืองแล้วให้มาตั้งไว้ โอเคแล้วเอามาเลยเพราะว่าพออุทยานบัวเสร็จก็ให้เขามานี่ครับมันบอกได้ใช่ไหม โอ้ขอบคุณมากครับดาบพลครับคุณตา
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ พยายามจะเอาเครื่องสูบน้ำ เข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ แต่เดินทางด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่า ในบึงมีแต่ผักตบชวาทั้งนั้น เรือจะเข้าไปก็จะเข้าไปยากมาก
นั่นน่ะมันทุ่งนาก็อีกตัวหนึ่งนะไม่รู้เผาแถวไหน
ตรงไอ้มาทางนี้
พวกชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มานะครับหลายร้อยคนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังเอาเครื่องสูบน้ำ เพื่อจะไปดับไฟในบึงสีไฟนะครับหาม ขนกันไปอย่างทุลักทุเลนะครับเพราะว่า ต้องผ่านน้ำผ่านผักตบชวา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับงานนี้ ประชาชนจำนวนมากนะครับก็มาคอยลุ้นอยู่บนฝั่งนะครับ ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ให้กำลังใจกัน นี่ครับเสือไฟเริ่มเดินเท้าเข้าไปแล้วนะครับ จะเข้าไปดับไฟ ปฏิบัติการดับไฟ ที่ไหม้ในบึงสีไฟมายาวนานกว่า 15 วันนะครับ วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะดับได้หรือไม่ จะเกิดไฟป่าเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ หน่วยกู้ภัยและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนะครับเริ่มปฏิบัติการดับไฟในบึงสีไฟแล้วนะครับ ควันไฟก็ยังพวยพุ่งอยู่เป็นจำนวนมาก
การันตีเอาลากสายประปาดับเพลิง
ก็เร่งเต็มที่แล้วนะเครื่อง
กำนันไพศาลแมคโครเดี๋ยวกำนันทดทรัพย์งบประมาณ เอางั้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้อมเลี้ยงดูปูเสือก็พอแล้ว
มีต้องมีแอลกอฮอล์
เริ่มตา เอาเดี๋ยวดูทางเข้าก่อน
เขาบอกเขตนี้ของกำนันไพศาลต้องรับผิดชอบเองที่ไฟ
เอา
กำลังสำรวจทางเข้า
เดี๋ยวจะเข้าไปถากหญ้าให้หมดเลย
เข้าไปได้เหรอแมคโคร
ยังเนี่ยให้มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจละ
เอาเครื่องลงเดี๋ยวตัว วัดได้เข้าออกง่ายผมได้มา10 ตัวใส่ไปแล้วออกเนี่ย หน้าหนาวก็ใส่นอนได้มาผมใส่ไม่กล้าหรอกว่าเอาเลยพี่เอาเลยพี่บอกเอาเลยพี่
แต่ตอนนี้ผม
นี่นะครับกำลังเริ่มฉีดน้ำแล้วนะครับ เอาเครื่องสูบน้ำเข้าไปได้แล้ว ก็เริ่มฉีดน้ำดับกลางบึงนะครับ ก็พอจะมีความหวังแล้วนะครับ ว่าบึงสีไฟ ที่กำลังลุกไหม้อยู่หลายสิบวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็คงจะประสบความสำเร็จ
ครับเพิ่มอีกหนึ่งเส้นเดี๋ยวจะลงไปให้ครับ